อันนี้ขึ้นหน้า
โอ้โห
ครับ
นะ เอาถ่ายไม่ทันพี่ <laughs> อ่ะครับ
เอ็มอเตอร์มอเตอร์มันใหม่อยู่นะ อันนี้เราสูงได้อันนี้ขึ้นลง
นะปรับระดับได้โอเคมากเลยนะฮะ
อันนี้รอยนี้คือเราวิ่งเตี้ยนะ
โอ้โห
ที่มันเห็นเป็น
อ่าพี่ตอนที่พี่วิ่งตอนเตี้ยนะฮะ
เหมือน อ่าวิ่งเตี้ยวิ่งเตี้ยมันก็จะเป็นอย่างนั้น
ครับ
อันนี้ข้างหน้าผมจะค่อยๆลง
ข้างหน้า อ่ะ
เพราะว่าจะลงไวๆอย่างข้างหลังไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวพอ
อันนี้ก็จะค่อยๆลง
นี่ฮะ
ครับ
โอ้โห
อ่าสเต็ปมัน
สเต็ปดีมากเลยอะ
ครับข้างหลังก็จะลง
นะฮะ
อ่า ครับ
โอ้โห สวัสดีครับผมผมท็อปมิร่าพาตะลุยนะฮะวันนี้ผมก็ได้นัด
นี้
เอฟ ซี หรือพี่สองที่สุพรรณบุรีนะฮะ
เอ้ยเอ้ยอยุธยาค่ะ
เออที่อยุธยา <laughs> โอเคครับผมนะก็ได้นัดดูรถคันนี้คือรถคันนี้ผมก็เคยไปถ่ายมาทีหนึ่งแล้วแหละถ้าคนติดตามก็คงจะเห็นกันว่ารถคันนี้จอดเป็นเป็นอะไรนะ
อี พี สิบสองป่ะ
อ่า อี พี สิบสอง ก็จอด
กำลังปั้นกำลังปั้นอยู่
อ่ากำลังปั้นอยู่ก็จอดเป็นซากเลยแต่รถคันนี้เป็นทีเด็ดเลยผมคิดว่าน่าจะมี คันแรกคันเดียวนะที่มิร่าทำแบบระบบ ถุงลมมานะถุงลมเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วที่สำคัญรถคันนี้พี่เขาขายด้วยนะ
อ่า
ราคาเป็นกระบะแท้แล้วราคาไม่แพงด้วยนะ
เออ
นะสมเหตุสมผลเดี๋ยวไปดูกัน
แต่ที่รู้คือสีโดนแล้วแหละ
ใช่สายใครที่ชอบของแปลกเนี่ยคันนี้ใช่เลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกัน
โอเค ไป
นะฮะ ผมก็ได้มาถึงอู่พี่สองแล้วนะครับผมให้พี่สองแนะนำตัวอีกทีนึงครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
อ่า
ผมเอ่อสองการยางครับ
ครับสอง
พิกัดพิกัดอยู่ตรงไหนคะ
พิกัดอยู่ไหนครับพี่
อ่าแยกทุ่งมะขามหย่องบางปะหันอยุธยา
อืมครับนะฮะพิกัดก็ตามนี้ตอนที่ผมมาดูรถคันนี้แรกๆเลยนะฮะก็จอดเป็นเป็นซากอยู่เลย
ครับ ติดถนนแหละ <laughs> ซากซากซาก
เออ
นี่ก็ยังไม่เสร็จพี่มันยังต้องเก็บอีกหลายอย่าง
ใช่ ครับแต่นี่ก็ยังยังไม่ได้เสร็จเรียบร้อยดีเท่าไหร่อ่าเพราะว่าผมก็ต้องรีบมาถ่ายก่อนเดี๋ยวพี่เขาขายขายไปก่อนนะเออ
เรียบร้อย <laughs> มีคนมาดู
นะครับ เดิมทีรถคันนี้เป็นรถกระบะแท้ๆเลยนะครับพี่
กระบะแท้ครับ
กระบะแท้เลยนะครับ โดยตัวพี่สองได้ทำอะไรเป็นไปบ้างครับพี่
ตอนนี้ ระเบิดซุ้มสี่ซุ้มแล้วก็ติดตั้งระบบไฮดรอลิก
อ๋อ ครับ
ครับไฮดรอลิกเนี่ยก็ก็เอาของเก่าที่เรามีอ่ะเอามาทำ
ครับผม มาทำอะแดป
ปกติปกติมันจะเป็นของรถใหญ่ พอดีรถใหญ่ไม่ได้ใช้ก็เลยรื้อออกมา
อ๋อ ครับ
แล้วก็เอามาทำ
คือไอ้ตัวเนี้ยพูดเผื่อคนที่ไม่รู้คือมันเป็นปั๊มลมใช่ไหมพี่
เปล่าครับมันเป็นปั๊มระบบน้ำมันไฟฟ้า
อ๋อ ปั๊มน้ำมันไฟฟ้า
ใช้ไฟฟ้ามันเป็นมอเตอร์มอเตอร์เราแบบเหมือนมอเตอร์ วินรถทั่วไปนี่แหละ
ครับผม อ๋อ อันนี้เอาเอาไว้คือประโยชน์คืออะไรครับพี่ตัวนี้
อ่าสำหรับยกขึ้นยกลงบางเราอยากขี่เตี้ยเงี้ยเราก็ให้มันเตี้ยได้โดย
อ่า ครับ
โดยที่เราต้องการความเตี้ยความสูงได้
ครับพี่
ครับ
โอ้โห เรียกได้ว่า แจ๋วอะผมผม
มันมันปรับได้กี่ระดับคะพี่
อ่าผมทำไว้แปด step
แปด channel
ครับ ก็คือ
<laughs> ครับผม
ขึ้น ขึ้นหน้าขึ้นหลังลงหน้าลงหลังแล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาแล้วก็ลงทีละล้อขึ้นทีละล้อได้
อืม ครับ เดี๋ยวให้พี่สองทำให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะฮะ
ครับแปด step แต่ภายในยังเก็บอีกเยอะเลย
อ่า แต่รถคันนี้ต้องบอกได้ได้เลยว่าทรงสวยครับผม ทรงสวยเลย เป็นกระบะแท้นะครับ แต่ภายในพี่เขายังเก็บไม่เรียบร้อยนะ อ่า
แต่มีคนมาดูแล้วนะ
ครับผม ใช่
<laughs> ตอนมาถ่ายทำเนี่ยมีคนมาดูแล้วนะ
นี่นะ ครับผม ส่วนเครื่องยนต์ตัวนี้ก็ยังเป็นเครื่องยนต์เดิมอยู่นะฮะ
เป็นเครื่องเดิมครับเป็น
อ่า
ผมไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นเขาเรียก อี ดี สิบ หัวฉีดป่ะตัวนี้
อ๋อ น่าจะเป็น อี เอฟ ครับพี่ ถ้างั้น
ครับ ผมไม่แน่ใจนะผมว่าผมก็ไม่เก่งเรื่องเครื่องเท่าไหร่
อ่า ครับ
แต่ก็ใช้ใช้มาได้อยู่
เดี๋ยวดูเครื่องยนต์ อ๋อ เครื่องยนต์น่าจะเป็นของ อี ดี แปลงหัวฉีดหรือเปล่าพี่
อันนี้หัวมันมาอย่างนี้เลย
อ๋อ มันมาอย่างนี้
ครับมาตั้งแต่ต้นเลยหัวฉีด
ถ้าอย่างนั้นก็ อี เอฟ อาร์ แอล พี่ ตัวนี้เป็นหัวฉีดแล้วนะ
ครับ
แต่เครื่องยนต์พี่เขายังไม่ไม่ได้ทำให้เสร็จเรียบร้อยอ่า
ครับ ไม่ได้ทำเลยเลย
ยังไม่ได้เรียบร้อยนะ
ครับยังไม่ได้ทำอะไร
อ่า ครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะ คือกันชนหน้าเนี่ย ตัวนี้เป็นงานเหล็กนะฮะ
เหล็กครับ
งานเหล็กขึ้นมา แล้วก็ดึงโป่งขึ้นมา รับรองเห็นเตี้ยอย่างนี้ขี่ไม่ติดซุ้มนะฮะ
ครับไม่ติดไม่ติดเลี้ยวได้
อ่ะ ไม่ติดเลยนะครับผม คือ
ล้อขอบเท่าไหร่ยัง
ขอบสิบสาม
ยางขอบสิบสามล้อสิบสามนะครับผม
ล้อแท้ถอดได้สองชิ้น
โอ้โห
โอ้อยากได้ล้อ
ล้อสวยครับพี่ล้อสวย
ถอดได้ถอดได้มีคนมามีคน
มันรับกันกระโป่งพอดีเลยอ่ะ
มีคนมาขอซื้อสองหมื่นห้าตอนเนี้ย
โอ้โห
โอ้โห
ขอซื้อล้อ
ของถ้าเป็นของแท้เขาจะแยกได้สองชิ้นนะฮะ เนี่ยคือแยกตัวนี้ได้ตัวนี้ได้
อืม อือหือ
สเปคของมิร่าหนึ่งหนึ่งศูนย์ด้วยใช่ไหมพี่
ครับ
โอ้โห หายากนะ
ตายแล้ว
อ่า มาดูภายใน ภายในก็ตามสภาพเลยนะ
ภายใน
ก็คือต้องเก็บอะนะ ภายในผมบอกได้เลย
แต่ว่า ชุดเครื่องเสียงทุกชิ้นอยู่ครบแหละผมมีให้หมด
อ่า ครับผม เครื่องเสียงก็
พอดีถอดพอดีถอดเมื่อตอนทำสี
อ๋อ ครับ เครื่องเสียงเขามีครบทุกชิ้นนะ ที่ ที่โบโบอยู่เนี่ยคือพี่เขาถอดออก
ก็คือประกอบ ประกอบใส่ให้หมด
ครับแต่มีให้มีให้หมดเลย
อ่า ครับผม ราคารถคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่พี่
ผมเปิดไว้แสนห้าครับพี่
อ่าหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับผม
ถาม ถามว่าจริงๆจริงๆแค่ระบบปั๊มนี่ก็จะไปเจ็ดแปดหมื่นละ
ใช่พี่
ใช่อะดิพี่
เอาง่ายๆแค่แค่ตัวรถกระบะชั่วโมงนี้เขาก็ซื้อขายกันเกือบหลักแสนแล้วนะโครงเปล่าๆเขาเนี่ย
เกือบเกือบ
มีทะเบียนนะ
ใช่อันนี้อัน
ครับทะเบียน
อ่า
นี้คือสีสีใหม่ด้วยไง
ครับ
ใช่
ไอ้ที่หลักแสนอะคือเป็นเดิมๆไงแต่อันเนี้
อ่า
อันนี้ภาษีหกสี่ยังไม่ขาด
ยสีอะโห
ครับ แต่ใครที่ได้รถคันนี้ไปนะ ก็มีวางเครื่องใหม่นะที่ผมดูนะ
ครับ
แล้วก็เก็บภายในแค่นั้นเอง
วางเครื่องใหม่จบเลย ภายในก็เก็บ งานนิดๆหน่อยๆแหละ
อ่าใช่ครับถ้าภายใน
แต่ของมีครบ
จะชอบอย่างนี้ก็ใช้อย่างนี้ไปได้
ใช่แต่เครื่องของมีครบเลยแต่เครื่องก็ยังขี่สมบูรณ์ครับไม่ยอมพัง
ครับ อ่า
เพราะถ้าพังผมเปลี่ยนแล้ว
<laughs> ใช่
ไม่ยอมพัง
ใช่
เครื่องไม่ยอมพัง
ครับ เดี๋ยวให้พี่สองลองลองเทสระบบไฮดรอลิกดูแล้วกันนะฮะ
อ๋อ อันนี้ผมผมทำเองแล้วมันก็เลยจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
อ่า ครับผม
อ่า
ลองดู
อันนี้ขึ้นหน้า
เอาโห
ครับ
นะ เอาโหถ่ายไม่ทันพี่ <laughs> อ่าครับ
ไอ้มอเตอร์มอเตอร์มันใหม่อยู่นะ อันนี้เราส่งได้อันนี้ขึ้นลง
นะปรับระดับได้โอเคมากเลยนะฮะ
อันนี้รอยนี้คือเราวิ่งเตี้ยนะ
โอ้โห
ที่มันเห็นเป็น
อ่าพี่
เหมือน
ตอนที่พี่วิ่งตอนเตี้ยนะฮะ
อ่าวิ่งเตี้ยวิ่งเตี้ยมันก็จะเป็นอย่างนั้น
ครับ
อันนี้ข้างหน้าผมจะค่อยๆลง
ข้างหน้า อ่ะ
เพราะว่าถ้าลงไวๆอย่างข้างหลังไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวขอ
อันนี้ก็จะค่อยๆลง
นี่ฮะ
ครับ
โอ้โห
อ่าสเต็ปมัน
สเต็ปดีมากเลยอะ
ครับข้างหลังก็จะลง
นะฮะ
อ่า ครับ
โอ้โห นะ
ทีนี้ก็จะมาเอียงซ้ายเอียงขวาได้
ครับ แหมมีเอียงอ่ะ
อันนี้ก็เอียงได้
ด้วย
เอียงได้นะฮะ
อ่า เอียงทีละแถบได้ขึ้นทีละแถบเอียงทีละแถบ
ครับผม
ครับ
นะครับพี่ ลอง
อันนี้ลงทีละล้อได้ ลงทีละล้อแล้วขึ้นทีละล้อ
นะ แสงย้อน
อันนี้เราจะลงล้อหลังก็ได้เนี่ย คือ ถ้า ถ้าเหมือนกับว่าถ้าข้างหลังมันหนักพอนะ
ครับพี่
มันสามารถขี่สามล้อได้เลย
อ๋อ หมายถึงทำยกให้มันเป็นสาม
ครับ คือขับเหมือนรถ
ล้ออ่าพี่
อเมริกันที่เขาทำน้ำหนักไปอยู่ข้างหลังเยอะๆ
ครับ
เหมือนกับถ้าเราวางแบตข้างหลังสัก หกลูกเนี่ยข้างหลังจะหนักกว่าข้างหน้าเนี่ย
ครับพี่
สามารถให้ล้อหน้าลอยจากพื้นได้
โอ้โห
ครับทำได้อยู่
นะระบบนี้ผมก็เห็นคันแรกนี่นะฮะ รถมิร่า
ถ้าถ้าในมิร่าในมิร่าจะน่าจะคันแรก
<laughs> ใช่พี่
แต่ผมเคยติดตั้งมาครั้งหนึ่งแล้วแต่นานมาแล้วล่ะสิบกว่าปีแล้ว
ครับผม
เคยทำในมิร่าเหมือนกัน
โอ้โห
ทำได้เนาะ คนไทยนี้ไม่ธรรมดานะฮะ ช่างไทยนี้เก่งมากเลย
แต่ก่อนผมเล่นกับรถใหญ่แต่ทีนี้เรามองเห็นรถเล็กมันไม่มีใครทำ
อืม ครับผม
ก็เลยเลยลองดู
แต่ทำออกมาแล้วมันลงตัวนะพี่ พี่ทำออกมาสไตล์เนี้ยลงตัวมาก ล้อมิดเลย
มีมีคนชอบอย่างเงี้ยโหพี่ขี่อย่างนี้เลย
<laughs> ทางถนนเรียบๆก็ไปได้นะ ถ้าไม่ยกนะเว้ย
ไปได้ครับวิ่งได้ปกติเลยวิ่งได้เลย
เออ ไม่ติดเลยอะนะ
วิ่งได้
โอเคครับผมใครสนใจคันนี้นะฮะ คือรถนี้ เป็นกระบะแท้แล้วมีระบบไฮดรอลิก ผมว่าราคาเฉพาะชุดนี้ก็เจ็ดแปดหมื่นแล้วนะเนี่ยนะฮะ
เมื่อก่อนได้ครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ติดตั้งกันมันไม่ค่อยมีคนรับทำแล้วแต่ว่าเฉพาะปั๊มซื้อเปล่าๆก็น่าจะมีสามหมื่นห้า
อืม ใช่พี่ ครับผม
โอ้โห
ปั๊มเปล่าๆ
นะ ใครสนใจอยากได้ของดีของแปลกไม่เหมือนใครนะ ขี่ไปนี่ สาวนี่ต้องหันหลังเลยนะ
เอาขี่
<laughs> ต้องหันกลับเลยนะ โอเคครับผม
ขี่เล่นขำๆ
นะฮะคันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับผม ผลงานร้านพี่สองนะฮะ ใครที่สนใจ สมมุติว่าลูกค้าอยากให้มาทำอย่างนี้ก็มาได้ใช่ไหมพี่
บางบางบางคนลูกค้าจะไม่เข้าใจทะเบียนกระบะแท้เนี่ยมันจะบอกบอกกันอย่างนี้ชัดเจนเลยป้ายเขียวนี่คือกระบะแท้แน่ๆ
อ่า ครับผม ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นอย่างอย่างเงี้ยป้ายดำ
ครับ
มันก็คือรถเก๋ง
ใช่ครับพี่
ทั่วไป บางคนเอ๊ะทำไมกระบะจะดูยังไงบางคนไม่รู้ว่ากระบะแปลงไม่แปลงดูจากป้ายทะเบียนรู้เลย
ป้ายเขียวแล้วก็ต้องเป็นรอยสามจดลักษณะบรรทุกนะฮะ
ใช่ป้ายเขียวเนี่ยกระบะแท้ ครับ ใช่
อ่า
ถึงจะเป็นกระบะแท้นะ
ใช่
แต่มันก็มีนะพี่ป้ายดำที่ที่จดเป็นรอยสามแต่ยังเป็นป้ายดำนะ
ครับ มันเป็นป้ายดำ
อ่ะ
อ่า
แต่ถ้าป้ายเขียวนี่คือบ่งบอกเลยว่ากระบะ
ก็คือ
อ่า
แท้
ใช่พี่ แต่ถ้าใครแบบจะซื้อง่ายๆ ก็ต้องเล็งที่กระบะป้ายเขียว
ใช่
<laughs> เล็งง่ายๆเลยจุด
ป้ายเขียวชัวร์แน่
เออไม่ผิดหวัง
สำคัญอ่ะ ไปดูคันหนึ่งต่อเลยนะ
ครับผม จบไปอีกคันหนึ่งมาเดี๋ยวมาดูคันเขียวแล้วกัน
เออ
คันนี้คันนี้พี่ปล่อยไหมพี่คันนี้
คันนี้ไม่ได้ปล่อยพี่แต่มีคน
อ๋อคันนี้พี่สองไม่ปล่อยเดี๋ยวขอรีวิวแล้วกันนะครับพี่
มีมีคนจีบเยอะเลย
อ่า
สองแถวซิ่ง
โหนะขอขอดูด้วย
ว่าแต่สีแจ่มอ่ะพี่
ขอถ่ายถ่ายดูเขาด้วย นะ สองแถวซิ่งนะฮะ
เพิ่งเพิ่งติดฟิล์มมาเมื่อกี้
<laughs> คันแรกอีกแล้วทำไมพี่ทำรถไม่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาเลยพี่
ผมว่ามัน เราเราคิดอะเนาะวันที่พี่มาถ่ายทำหนที่แล้วอะ
อ่า ครับ
คือผมมองลุกมาแล้วอะเปลี่ยนล้อสามรอบแล้ว
ครับ
มันก็ยังไม่ลงตัว
อ่าอ่า
จากล้อสีขาวอะที่พี่ไปดูอะใช่ไหม
อ่าครับพี่
ก็มาเปลี่ยนเป็น อาร์ พี ก็ยังไม่ลงตัวนะ
ครับ
ก็ทำยังไงจะอยากเป็นกระบะ
<laughs>
ทีนี้เราอยากเป็นกระบะปุ๊บเนี่ยเราเสียค่าแปลงอะค่าทำสีก็ต้องเป็นหมื่น
ใช่พี่ ครับ
ผมก็เลยถ้าเราไม่เป็นกระบะแล้วเราใจเราทำเครื่องเสียงไง
อ่าอ่า
เราก็ไปมองเห็นสองแถวน้องชาย
เอาไว้ ครับ
น้องชายมีสองแถววิ่งรอบเมืองอยู่
ที่มันเป็นตัวใหญ่เป็นพวกดีแม็ก
อ่าเราก็เลยมองเออถ้ารถคันนี้มันเป็นสองแถวล่ะ
อะนะ
อ๋อ
ครับ
เออ
มันจะเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่แล้วก็เลยลองไปติดต่อที่เขาทำพวกแนวนี้โดยตรงเลยแหละว่า
ครับ
จะทำสองแถวเท่าไหร่นี่หลังคาพี่เห็นอย่างนี้นะ
อ่า
ราคาเท่ารถใหญ่นะ คือคือถามว่า โหแพงอ่ะแต่
มันมันเป็นโลมิเนียมใช่ไหมพี่
หมื่นห้า
หมื่น
ถามว่าโอ้ยหมื่นห้า แต่ทำไมเราต้องทำอ่ะเราอยากรู้อ่ะเราก็
เออ
เออแล้วมันลงตัวตอนแรกเขาก็
มัน
เมตรยี่สิบ
ครับ
ผมว่ามันสูงไปก็เอาลง
อ่า
เหลือเก้าสิบก็เอาลงอีก
ครับ
จนเหลือแปดสิบห้าตอนเนี้ยความสูงจากจากพื้นเนี้ยไปถึงตรงเนี้ยแปดสิบห้า
อ๋อ ครับพี่ สเปคเนี้ยคือหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเลยใช่ไหมพี่
ใช่แต่แต่รวมหมดนะยันกระไดก็คือว่าเขารับจบทั้งหมดหมื่นห้า
อ๋อ
อ่าครับพี่
ก็คือได้โครงอันนี้เลย
โอ้แต่แต่เขาทำงานสวยพี่ พอ
ผมบอกเขาหมดเลย
พอมี contact ไหมพี่
เขาผมต้องไปบอกเขาหมดเลยเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไง
อ๋อคือคือจะแบบอย่างเงี้ย คือพี่สองต้องออกแบบไปให้ทางร้านเขานะ
ใช่ คืออย่างเงี้ยตอนแรกเขาก็จะต่อจากข้างในผมก็บอกไม่ได้เอาขอหลบอย่างนี้นะ
อ่า
อ่าอ่า
อย่างข้างท้ายเนี่ยถ้าต่อตรงๆเนี่ยคนเข้ายากก็เลยต้องหักออกนะอะไรเงี้ย
ครับ
อ๋อ
โอ้โหแต่ดูแล้วแข็งแรงทนทานนะเนี่ย
ครับ
ก็คือก็คือเขาทำได้แต่พี่สองต้องไปบอกเขา
อ่าไปช่วยช่วยช่วย
นะ
อ่า
ออกแบบ
เนี่ยสองแถวซิ่งเลย นั่งได้สบาย
อันนี้กันน้ำหมดเลยครับคือหลังคาด้านในก็กันน้ำหมด เพราะเราเราทำเครื่องเสียง
พี่สอง พี่สองเหลือเบาะอีกทีหนึ่ง
จะกำลังจะทำเบาะ
เออเบาะ
กำลัง
อ๋อ
อีกหน่อยหนึ่งแจ๋วเลย
จะทำเบาะ
อันนี้เครื่องเสียงเต็มเลยใช่ไหมพี่เต็มระบบ
โอ้โหเต็มระบบเลยเนี่ย
เพิ่งไปแห่งานแต่งมาเมื่อเช้า
โอ้
โอ้
โห
รับงานงานหนึ่งสี่พันห้าโอเคอยู่นะ
ครับ
ครับงานแต่งเช้าเดียว
เออ ทำมาหากินได้อ่ะ
เออ
มันเดี๋ยวนี้มันเหมือนกับว่ารถอย่างเงี้ย มันเข้ารอบโบสถ์ก็ได้
ครับ
ไปงานแต่งซอกซอยเล็กๆก็เข้าได้แล้วไม่ดังมากมายหรอกมันก็มันก็ดังแต่ไม่มากเท่าไหร่
อ๋อ ครับ ก็คือรับงานได้ความดัง
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ของเขาอ่ะ
รถแห่น้อย
นะ
รถแห่รถแห่
เฮ้ยเท่ว่ะ
รถแห่รถแห่ รถแห่น้อย
เอาไว้รับงานได้นะฮะ งานหนึ่งก็สี่พันเลยนะ รถอย่างเงี้ยนะ
เออ
ถึงว่าพี่
เขารับกันอยู่ประมาณนี้ครับสี่พันสี่พันห้า
ถึง ครับ ถึงว่าพี่สองไม่ขายเลยอะลูกรักเลยเนี่ย
<laughs> ชอบมันขับมันดี
ครับผม
แต่สีสวยอ่ะ
อ่า
สีสวย
รีบไหมไม่รีบ
โอเคครับผมนะฮะ
ไม่รีบนะ
สำหรับคลิปนี้นะฮะใครที่ชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์ทาง
เดี๋ยวรอก่อนเพราะว่าช่างไป รับแฟน จะยังไม่ได้แกะยางออกเลยไอ้ล้อตัวนั้น
ช่องมิร่าพาตะลุยของเราได้ด้วยนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่สองมากนะติดลูกค้าอยู่นะฮะ
แกะยางยี่หกไอ้แดงดำไปเลย เออต้องให้ยุ้ยต้องให้ยุ้ย
ก็
ยุ้ยอยู่ไหน
ใครสนใจไงเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วกันนะฮะ
อ่า
ของ ร้านพี่สองติดต่อได้เลยครับผมคันนี้พี่เขาขายส่วนคันนี้ก็มาลองจีบๆดู
<laughs>
ถ้าถ้ารับได้ว่าเป็น
มีคันนึงอ่ะ พ่อก็อยากจะไปทำ
อ๋อ พ่อเขาขายไหมพี่คันนั้นนะ
มัน
คันนั้นผมเคยมาถามทีนึงแล้วนะ
เขาคงไม่ขาย เขาคงไม่ขาย
อ๋อ
เพราะว่าเขาเห็นเราทำเขาก็ไม่อยากขาย
อ่าอ่าพี่เอาไว้แล้วกัน
เขาก็จะเอาไว้เล่นของเขา
อ่า
อ๋อ
ก็ลองมาดูแล้วกันคันเขียวถ้าใครรับได้ว่าคันนี้มันเป็นเก๋งใช่ไหมพี่
อ่า
ใช่ครับเป็นเก๋ง
เก๋งแล้วทีเนี้ยมาแปลงเป็นกระบะ ก็ลองลองมาคุยกันดูรับตรงนั้นได้ก็พี่พี่ขายไหม
ตอนนี้ยังนะแต่ว่า
อ่าตอนนี้ยัง
อนาคตไม่แน่
อ่า
อ่า แล้วเครื่องคันนี้ดีด้วยนะ
<laughs> ตอนนี้ยัง
เป็น เจบี
ครับ
เด ด้วย
ครับ
นะฮะโหเก็บงานมาอย่างสวยเลยนะ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเก็บอีกหน่อยหนึ่ง
ครับ
ยังจะไปเก็บอีกเหรอพี่
ก็จะไปเก็บตรงนี้ให้มันเป็นแบบทำเป็นตัวคอมแล้วเขาจะมีขายตัวแต่งอะ ตัวทำมานะ
อ๋อเป็นใน
แล้วก็เดี๋ยวจะย้ายตัวนี้ไปลงข้างล่าง
ครับ โอ้โห ไม่สุด การแต่งรถนี่ไม่สุดนะฮะ ทำไปเรื่อย
มัน มันเหมือนอารมณ์วัยรุ่นที่เขาไปแต่งกระบะ
<laughs> ครับ
สมมติเขามีวีโก้หรือ ดีแม็ก แต่งอะ
อ่า
อารมณ์พวกนี้ คือกันเลยนะ
ใช่พี่ใช่
อ่าคือมันมีของแต่งจุกจิกเหมือนกันเลย
อ่า คือของแต่งมันเยอะมากมิร่าเนี่ยอืม
แล้วเยอะด้วยเยอะด้วย ก็ก็พูดง่ายๆมีมีแสนนึงไม่พอ
ใช่พี่ใช่
<laughs> ถ้าถ้ารักมันมีแสนไม่พอ
<laughs> แต่ผมว่าอะไรที่เราเรารักอะลงทุนกับมันผมว่าไม่มีคำว่าขาดทุนหรอกนะฮะ
มีคนถามว่าไอ้พี่รถดีๆมีเยอะแยะพี่ไม่ขับทำไมต้องขับคันนี้
เออ อ่า
ผมขี่มีแต่คนมาถ่ายขี่ไปบนถนนมีแต่คนเอากล้องมาถ่าย
ใช่พี่มันมันไม่เหมือนกันพี่มันไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่
มันมีแต่คนเอากล้องมาถ่ายแต่แค่พวกนั้นมันขี่ธรรมดาไง
เออ ใช่ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่สองมากนะครับผมที่ให้เรามารีวิวนะครับผมสำหรับคลิปนี้มิร่าพาตะลุยขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ